สวัสดีครับผู้บ่าวผู้สาวผู้เฒ่าเด็กน้อย เสียงว่าจะจ้อยมาแล้วครับบ่าวเต๋อคนซื่อครับทีมงาน Hello Asian ครับเมื่อนี้อยู่ที่ตลาดแลงบ้าน Kham Thao ครับพี่น้องบรรยากาศดีมากๆครับแดดร่มลมตกคนก็เดินหลายนะครับจับจ่ายใช้สอยกันอย่างมีความสุขครับช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ และแต่ละเขตก็ลงลุยกันอย่างเต็มที่นะครับเฮ็ดให้เศรษฐกิจนั้นค่อนข้างจะตื่นโตนะครับผมว่ามาซ่อมเบิ่งแล้วนี่รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนก็ตื่นโตขึ้นกันนะครับเพราะว่าอย่างมีความหวังครับว่าหลังจากเลือกตั้งครั้งนี้แล้วนะครับเฮ็ดให้เศรษฐกิจนั้นดีขึ้นนะครับลองไปสำรวจเบิ่งกันแล้วกันครับพี่น้องครับไป ถุงละซาวครับถุงละซาว มาเลยครับมาเลยนะครับ20 บาทก็ขายครับมาถ้าจะต่อรองกัน20 บาทเราก็ขาย นะครับเดี๋ยวจะถือโอกาสนี้นะครับสัมภาษณ์แม่ค้าจังหน่อยนะครับก่อนที่ของคนซีเมิด หลังจากที่ทางประเทศไทยเฮานะครับได้ข่าวว่าสิมีการเลือกตั้งในวันที่24มีนาคมนี้
ค่ะ
แม่ค้าคิดว่าจังไหนเนี่ยนะคิดว่าจังไหนเนี่ยว่าดีหรือบ่ดีในการเลือกตั้งเทื่อนี้หรือว่าตื่นเต้นหรือบ่ตื่นเต้นนะลองแสดงความรู้สึกเบิ่ง
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ สิได้เลือกตั้งในรอบหลาย
ตื่นเต้น
ๆ ปี <laughs> นานแล้วค่ะบ่ได้เลือกค่ะ
นานแล้วแม่นบ่เนาะ นานแล้วไปเลือกตั้งแม่นบ่สิไปบ่สิไปเลือกตั้งบ่
ค่ะ ไปเลือกแน่นอนค่ะ
อยู่จังหวัดใด
อยู่สกลค่ะ
อยู่สกลเนาะอยู่อำเภอใดครับสกลนี่
ค่ะ กุสุมาลย์จ้ะ
กุสุมานนี่เนาะโอ้
จ้ะ
เอาได้การยังไงก็ขอฝากพรรคไทยศรีวิไลนำเด้อ
ได้ค่ะ
ครับผมครับผมนี่แหละครับแม่ค้านะครับรู้สึกตื่นเต้นดีใจนะครับว่าจะได้มีโอกาสเลือกตั้งแล้วเนาะแม่นบ่
ค่ะ
เศรษฐกิจคงสิดีขึ้นบ่
น่าสิดีขึ้นล่ะค่ะ
น่าสิดีขึ้นโอ้ดีใจนำดีใจนำเด้อ
ค่ะ
จวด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  ขนมก็ขายดีครับช่วงนี้ เป็นช่วงของการเลือกตั้ง หาเสียง นะครับขนมก็รู้สึกว่าขายดี ขายน้ำกับบ่ทัน แม่นบ่ นะฮะ โอ้คักคักคัก สัมภาษณ์แม่ค้าจักหน่อยเนี่ยครับ วันที่24มีนาคมสิมานี่ สิมีการเลือกตั้งพอได้ยินข่าวแบบนี้รู้สึกว่าดีบ่ครับ ดีบ่ ดีเนาะ คิดว่าเลือกตั้งแล้วนี่เศรษฐกิจมันสิขยับขึ้นบ่คิดว่ามันสิดีกว่านี้บ่นะในความรู้สึกของเฮาเอง 50-50 เพราะยังไม่รู้ผล ยังไม่รู้ผลนะครับต้องรอก่อนนะครับต้องรอก่อนว่ามันจะเป็นยังไงผลจะออกมายังไงนะ หลายๆคนก็ยังมีความคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นนะหลังจากที่พูดคุยยังตอบไม่ได้นะครับ 50-50 แต่บางคนก็บอกว่ามันอาจจะดีขึ้นนะแต่บางคนบอกว่าคือเก่ามันก็สิพ่อปานเก่าหั่นละว่าซั่นเด้ออันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะครับระหว่างพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่เราเห็นกันอยู่เรื่อยๆนะครับเราก็เลยต้องถามกันว่าเอ๊ะวันนี้ หลังจากที่เราได้ยินว่าจะมีการเลือกตั้งจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ขายดีครับขายดีขายดีพี่น้องเลย นะครับขายดีขายดี สินค้าขายดีวันนี้นะครับ ซื้ออะไรไปทานครับคนสวยโอ้ยเยอะเลยนะนี่ทำเองไหมนี่
ทำเองค่ะ
ทำเองด้วยบ้าเก่ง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  อีนายนี่ขายป่าเราคุณนะ ป่าเราแข็งแรงเลย มุดออกจากกระมังไปผุนแล้วป่าเรายอดขนาด เต้นเสียเลยวะมันแข็งแรงเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอน จักรจันทร์ โอ้ยเดี๋ยวจักรจันทร์อ่อนแอนแอนอ่อนแอนแอน ได้การเลย จักรจันทร์โอ้พี่น้องไอ้ผักขะนี่ ผักขะครับอันนี้ขะนะฮะ สวยงามอีหลี ผักขะเรางามคักเนี่ยอีหลีอยู่เด้
เลือกเลยครับกะหล่ำนี่หัวละ20 บาทจ้ะ
ผักติ้วเหรอวะนี่
แม่นแม่
บอกผักติ้วเนาะเอาไปแกง
แม่น พูดเหมือนคนไทยมั่งสิสะอมน่ะบางคนไทยเขาไม่รู้ว่า
อันนี้เหรอ
ได้แล้วค่ะ
ชะอมใช่ไหมนี่
แม่นแล้วค่ะ
แต่อย่าเอาไปอมนะครับพี่น้องนะฮะชะอม ลวก คะแนนลวกเนาะ
จับได้บายได้แต่ห้ามกำ
อย่ากำเด็ดขาดเลยครับ แล้วก็อย่าเอาไปอมด้วยนะ งานเข้านะไปอมนะ ผักชะอมมาสั่นอย่าไปอมเด้อ มื้อนี้บ่าวเตอหันบ่บ่มีเงินจ้างมาหาเฮ็ดงานซะก่อนหาเงินค่าจ้างซะก่อน บ่มีเงินค่าจ้างอันคนมาเดินนำ ผู้ช่วยหาเสียงผู้มีมื้อนี้บ่มีเงินจ้างสสมาเดินเอาเองรวดพัวว่าที่นี่มาเดินเอาเอง หาเสียงเอาผู้เดียวมื้อนี้
สวัสดีค่ะพี่เต๋อ
สวัสดีครับ
กระโลงโปงเปง
จู้
ได้ถุงไหมวะ
จัด จัดให้
เสร็จใหญ่เนาะ หัวแหละหัวถือเนาะ
ได้ยังไม่กินแม่
โอ้ยได้แนวกิน
ได้แนวกินหลายอะไรอย่าง เฮ็ดแนวกินแรงอยู่บ่กินข้าวแรงอยู่บ่นี่
ลางเที่ยก็กินเที่ยก็บ่กิน
บ่โอ้ยคักแน่อยู่ดอกสัตว์
คณะค่ะ
คะน้าโอ้ยว่าต้นใหญ่แท้นี่นะ
ค่ะคณะสวยค่ะ ค่ะคณะรับ
กำบักใหญ่ๆเลยเนาะ
ค่ะคณะไร้สารค่ะคณะบ้านคณะบ้าน
คะน้าไร้สารด้วย ปลูกหน้าบ้านเลยบ่
ค่ะปลูกในสวนในบ้านค่ะ
ในสวนในบ้านเลยคักแน่อยู่ดอกฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ขายปลาครับ เราขยับมาขายไก่ครับช่วงนี้ อันไหนมันขายได้ขายเราอะ สิเป็นยากหยังเนาะปรับไปตามสภาพมันหั้นแหละแม่นบ่เนาะ สิเป็นแต่ว่าแม่ค้าขายปลาขายปลาอยู่หั่นบ่ได้ขายนำเขาก็บ้า สิไปซับอยู่หั่นติ คั่วเก็ดอยู่หั่นติ
จ้า
วันนี้ขายง่ายๆเลยครับขายไก่ นี่ฮะไก่ คักอยู่เบิ่งไข่จังหน่อยกันนะ พวงไข่เด้นี่ ไข่เด้ครับอันนี้บ่แม่นขนมเด้ครับเด้อ โบ้คุณแม่นี่ธรรมชาติขนาดเลย
ธรรมชาติ
ธรรมชาติของแท้นี่บักพริกขั่วนี่เคยเห็นอยู่บ่ครับนี่ บักพริกขั่วบักข้าวคั่ว
จ้ะ
หมกนี่
อกไก่จ้ะ
หมกไก่
ปลา
หมกปลา ปลาดิบก็มี
ข้อปลา
นี่ โอ้ได้การผักขี้ขมก็มี
เออชุดละ10 บาทจ้ะ
คักๆๆๆจวดๆเด้อผู้บ่าวเด้อ
ปลากี่คมกี่
ฝากพรรคไทยศรีวิไลด้วยนะครับเด้อ จวดๆได้มื้อนี้ จวดผู้เดียวเลย ตำบักหุ่งเจ้านี่ หอมนัวขนาด กลืนน้ำลายเล็กน้อยกลืนน้ำลายบ่ดูหาบ่ดูหายืนทานนี่กลืนน้ำลายต้องแสดงรอบแล้วนี่ ตาอีบาปเขาเจ้าก็ได้หั่นน่ะกลืนอีกแล้วหั่นน่ะโอ้ย เมื่อนี่ละเราว่าสินำเอาคักๆนี่ละ เอาไหมครับไข่เอาไหมครับ ขายให้พิเศษเลยครับวันนี้ขายให้พิเศษเลย อยากได้รุ่นไหนครับบอกได้เลยครับมีปีกมีขนนะครับไข่ไก่ไข่ลูกครับผม จับได้บายได้นะครับไข่นะครับแต่อย่าขอจับไข่พ่อค้านะครับ เพราะไข่พ่อค้ามันกำลังป่งขนนี่นะฮะเป็นขนเป็นขน ไข่ในหม้อไข่ในหม้อนะ <laughs> พ่อค้าก็อยากอายแล้วเราก็ได้ว้ายบ่าวเตอใช่ไหมเขาจะมาบายไข่ข่อยนะใดเป็นวะ บายแล้วมันสิติดมือนะอย่าไปบายถอยให้พ่อค้าเฮ็ดเอาเองซะ
อย่างเรียนนี่อะไรพักอย่าง
โอ้เบิ่งแอบจอบเบิ่งกระตาคุณแม่นี่
ดัง
หลายอันหลายอย่างในของเพิ่นนี่ มีแต่ผักนี่ ได้ปลาเผามากินนำอีกโอ้ได้การ อยู่บ้านเดียวกันบ่แม่ อยู่บ้านใดครับผม
บ้านบัว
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 จ้าบ้านบัว
นครควายนี่บ่โอ้ยลูกขออนุญาตฝากนี่เด้อครับเด้อ
จ้า
ฝากบ่าวเตอนี่นี่นี่แหละผู้นี้แหละบ่าวเตอคนซื้อนี่เบอร์18ครับลงสสครับ
จ้า
มื้อนี้มาเดินผู้เดียวครับเพราะว่าบ่มีเงินจ้าง ครับบ่มีเงินจ้างคนมาซอยหาเสียงเลยมาเดินหาผู้เดียวแล้วก็มาหาเฮ็ดงานซะก่อนหาเงินทุนซะก่อน
ค่ะ
หาทุนซะก่อน ได้เงินทุนแล้วจะเอาไปจ้างเขา จ้างเขามาย่างแห่น้ำ เฮ้
โอ้ย
ขากอยู่ได้
บอกคือเถอะเนาะ
เอาอีหลีขนาดนี้มาผู้เดียวเห็นบ่มื้อนี้ หาทุนซะก่อนนะพ่อเนาะ ได้การได้นี่เห็นบ่นี่นี่แหละกำลังใจผมนี่ กาให้นี่เด้อพรรคไทยศรีวิไล หมึกครับหมึก หมึกครับหมึกอันนี้ปลาหมึกนะครับ ไม่ใช่หมึกสำหรับเขียนนะครับปลาหมึกนะฮะหนวดหมึก โอ้ผักปลาอีฮือนี่ ปลาอีฮือนะฮะ
เบอร์อะไรนะคะ
เบอร์18ครับ อันนี้อยู่บ้านไหนครับนี่
เรนู
ในเรนูนี่กาให้เบาเตือนนี่เด้อเบอร์18มื้อนี้มาผู้เดียวครับมื้อนี้ <laughs> บ่มีเงินจ้างผู้ซอยหาเสียงมื้อนี้หาเงินซะก่อนถ่ายรูปไปส่งเขาซะก่อน ได้เงินแล้วก็เอาไปจ้างมาเพิ่มอีกมาเดินเลาะไปนำกันหลายๆคนแน่มันจังคือ หาเลาะผู้เดียวมื้อนี้ จวดๆเด้อเบอร์18เบอร์18กาโลด บ่ผิดหวัง บ่าวเตอสิเข้าไปเฮ็ดงานให้ ฮะคนลงไปแม่ค้าเอ้ย ขนมเจ้าขายดีมือไปบ้านหน้านะครับเบิดไวเนาะ
จ้า
ขายดีขายดี
เลยเบิร์ด
ของเจ้ามันหน่วยใหญ่นะ กัดเข้าไปมันหวานจ่วยเลยเด้
เอาซิมค่ะซิม
โอ้ยอย่าให้ซิมทำมันสิจ่อย
<laughs> โอ้ยกระเบิงแต่หุ่นแม่ค้าเนี่ย กินแล้วบ่อ้วน
ฮะเอ๊ะ บ่
จ้าเบิ่งแต่หุ่นแม่ค้าโลด
หุ่นแม่ค้าหุ่นดีเนาะแม่ค้าเนี่ยโอ้ย หุ่นดีหุ่นดี แม่ค้าอยู่บ้านใดนี่
อยู่ท่าอุเทนค่ะ
เท่าเทียนบ่
ค่ะ เขต2 ค่ะ
เขต 2เบอร์19เด้อเขต2กันเด้อ
จ้า
ไทยศรีวิไลไทยศรีวิไลเด้อ
ค่ะ
จวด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 
จ้า
ถ้าเขต3ต้องเบอร์18เด้อ อันนี้อยู่บ้านไหนครับนี่ กุดฉิม ตำบล
แต่พัดแต่มันก็ชิม
กุดฉิมเลยอำเภอธาตุ เลือกบ่าวเตอเนี่ยเด้อ เบอร์18เบอร์18บ่าวเตอคนซื่อประโลงโปงเปงจวด เบอร์18เฮ็ดคือจังมีอันบักอโลนะ บ่มีเงินจ้าง หาเงินซะก่อนนี่ถ่ายรูปหาเงินซะก่อน
แม่นค่ะมาหา
ได้เงินแล้วก็จังไปจ้างเขามาใหม่ ผู้ช่วยหาเสียงสสคนทุกข์คนยากนี่แหละของแท้ไม่เอาเงินของนายทุนเพราะเราจะเข้าไปปราบโกง ถ้าไปเอาเงินเข้ามาเราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เนาะฉะนั้นพี่น้องทางกุดฉิมอย่าลืมกาบ่าวเต๋อเบอร์18จวดจวด ปันโคซกไอ้ปันปากกะโหล
นั่นไม่ต้องถามหาแล้วเขาสวยถ่ายรูปลงอยู่นั่นแหละ
ไหนคนไหนสวยคนไหนคนนี้เหรอ
คนนี้ก็ได้อยู่
ไหนไหนไหนดูสิโอ้ยสวยสวยจริงๆด้วยนะเนี่ย
สวยไหมพี่สวยไหม
สวยสิ
สวยเนอะ
จะมีใครสวยเท่าเราเนี่ย
ใช่ ไก่ครับผมไก่เขย่าครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
เขย่าแค่ไหนครับ
อะไรนะครับ
เขย่าแค่ไหน
เขย่าแค่นี้
เบอร์18คุณเคยเห็นไหมเบอร์
สวัสดีครับ
ใช่ครับผม
อยู่บ้านไหนเนี่ย
เอาเท่าไหร่ครับ
ว้าว
เขย่าไหม ได้ครับ
มาไม่ถึงมาไม่ถึง หมดเสียงก่อน
จวดก่อนจวดก่อน
อะไรเนี่ยเบอร์ 18
โลงโปงเปง
ปวด
นั่นนะ
พักอะไรเนาะ
พรรคไทยศรีวิไล
โอ้
เบอร์18เบอร์18พรรคไทยศรีวิไล
นาน
วันนี้มาคนเดียวเพราะไม่มีเงินจ้าง
โอ้มาเดียว
มาคนเดียวครับหาเงินก่อนครับหาเงินก่อนได้ทุนแล้วก็จะไปจ้างเขามาเดินแห่ช่วยครับ <laughs> สสคนถูกคนยากพี่น้องเอ้ย
เป็นไปแก้วละ10ครับ
พรรคไทยศรีวิไล
กินน้ำ
อยู่ในไหหมดแล้ว
พรรคไทยศรีวิไลครับเบอร์18นะครับ ฝากหน่อยนะครับเบอร์18นะครับพรรคไทยศรีวิไลครับเขต3ครับ
เอาจะเผ็ด
บ่าวเต๋อคนซื่อครับเบอร์18ครับ
ต้มยำลูกเอาชีสไหมเอา
เข้าคูหากาเบอร์0
ว้าย เบอร์ 18พรรคไทยศรีวิไลบ่าวเต๋อคนซื่อปะโลงโปงเปงจวดจวด
คนละแก้วเหรอ
เด็กน้อยเนี่ยมากขนาดแล้วขนมนี่นะแห้งสั้นแห้งมาก จวดจวดจวด
น้ำแก้วละ10นะคะกินเลยป่ะเนี่ย
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ มีแต่เบอร์18ครับ
หยอกหยอกเด้อ
เบอร์18ครับ โอ้ได้การได้การมือนี้คือคักขนาดใดมือนี้ พี่น้องเอ้ยม่วนเด้ แผงปลาส้มก็ว่ามันปุ้ยอลังการงานสร้าง ปลาส้มปลาส้มนะฮะถ้าไม่ส้มนะครับเอามาคืนนะครับ การันตีครับว่าถ้าไม่ส้มเอามาคืนได้เลยนะครับนี่คือปลาส้ม ปลาส้มครับ งัวน้อยครับอันนี้งัวน้อยครับพี่น้องครับขายดีครับงัวน้อยนี่เห็นไหมฮะมีแต่ผู้สาวนะครับมาซื้อนะครับ มีแต่ผู้สาวครับ เห็นไหมฮะกินงัวน้อยครับซีนงัวน้อยนี่มันผ่อยนะฮะ ยิ่งเอาไปต้มโดนๆนี่ยิ่งผ่อย นะครับกลืนลึดกลืนลึดได้เลย มันละอวยซวยอยู่ในงัวน้อยนี่นะ ไปต้มคักๆเฮ็ดแจ่วส้มๆเนาะ โอ้ย สนุกกินสนุกหย่ำผู้เฒ่าก็ได้ พอซื้ออยู่